โอเคนะครับ ต่อ ep สองนะ พยายามควบคุมให้ดีนะครับ พยายามควบคุม อุ้ยเบรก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 โอ้ไม่ โอ้ งั้นนี้ก็ไม่สามารถลงได้หรอกโหย ควบคุมยากจัด ผมเป็น ผมเป็นคนแบบ อีกลับเข้ามาได้แล้ว อี เบรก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  ยี่ กลับเข้ามาได้แล้ว สายการบิน qatar แอร์เวย์สามารถกลับมาได้แล้วครับ โอ้โห เบรกแล้วครับโหย ยากจัด
ดูสิจ้าเห็นหรือเปล่าหนึ่งสองสาม
โอเคนะครับ กลับมาลงจอดที่เดิมได้อย่างปลอดภัยนะครับ บาย